<coughs> คนพิการนู่นนี่
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสุขุคนมือนี้
มันเขาพี่วะนี่
อยู่ที่บ้านของอาจารย์แดงอาจารย์โกยพี่น้องนะครับมือนี้
มันเขานี่วะนี่
สรุปเลขนะครับคุยกันหลังหวยออกพี่น้องว่าสำนักใดเขาแน่อาจารย์ใดเขาแน่พี่น้องนะครับสำหรับอาจารย์เขานั่นก็คือ14สำนักเด้อพี่น้องเด้อ14สำนักนะครับเพิ่นถือเลขหลายอยู่พี่น้องนะครับหลายปันใดก็บ่กล้าเว้าดอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่เป็นการดีพี่น้องถือหน่อยถือหลายก็ดีเบิดแต่ว่าถือพี่น้องเนาะอาจารย์แดงถืออยู่พี่น้องอาจารย์กล้วยก็ถือพี่น้องนะครับเลขบ่หลายตัวเพิ่นก็ซื้อเบิดทุกตัวเลยพี่น้อง4ตัวหนึงนะครับมื้อนี้ทวีคนเดิมก็เลยถือโอกาสลง เลขนะครับหลังหวยออกว่าอาจารย์ใดปังอาจารย์ใดเข้านะครับให้พี่น้องแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ14สำนัก14อาจารย์ที่เข้าพี่น้องนะครับสำหรับเลขวิ่งนั่นเขาอยู่12อาจารย์เด้อพี่น้อง12คลิป12อาจารย์สำหรับเลขวิ่งได้อพี่น้องเด้อรอเบิ่งคลิปที่2 สำหรับเลขวิ่งพี่น้อง
ถ่ายมาใช่ไหม บิดหัวดิ
นี่คือเลขนะครับ
ถ่ายมา
งวดประจำวันที่1ตุลาคมคืองวดมือนี่ละออกมือนี่ละพี่น้องนะครับ14อาจารย์ที่เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมาเบิ่งมาชมน้ำกัน
บ่ติดตาม
ว่าเจ้าใดสำนักใดเขาแน่อาจารย์แดงนะครับแตกเป็นงวดที่5นะครับงวดที่5เข้าที่นะครับ66ตรงๆพี่น้องนี่คือเลขของอาจารย์แดงเด้อพี่น้องเด้อนะครับลงคลิปครั้งแรกกับเขาที่
แล้วมาแล้วมาแล้ว
66นะครับคลิปที่2กับเขา66พี่น้องนะครับ
เป็นแน่นอนเลย
นี่ของอาจารย์แดงพี่น้องนะครับนี่ก็ของอาจารย์แดงนะครับ นะคลิป2กับเขาที่66นะครับต่อมาก็เป็นของทวีคนเดิมพี่น้องนะครับรูดหลัก2ฟันหลัก2พี่น้องวงกลมที่2นะครับเข่าที่2002ได้พี่น้องเข่าตัวกลับพี่น้อง นะครับทวีคนเดิมให้ที่20เลขออกที่02พี่น้องนะครับนี่คือของทวีคนเดิมของทางช่องเองพี่น้องเนาะเอานะครับ พี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมน้ำกันต่อมาก็เลขน้องตูมตามพี่น้องนะครับน้องตูมตามให้เม็ดเดียวที่
ไฟเปิดบ่ไฟ
02ตรงตรงพี่น้องนะครับนี่เลขน้องตูมตามด้วยพี่น้องเด้อ14สำนักพี่น้องที่เขาน้ำกันที่ถืออยู่งวดนี้ นะครับที่เขา66และ02พี่น้อง นะครับต่อมาก็เลขของอาจารย์สมชายพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาแตกที่46เต็มเต็มงวดนี้เพิ่นบอกให้ขายหน้าขายเมียขายบ้านขายแม่เฒ่าขายรถขายล่า ขายเหล้าพี่น้องมาซื้อพี่น้องขายอันส่วนทุกอย่างท่านบ่มีพี่น้องอาจารย์สมชายเพิ่นรับประกันมาล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องนะครับแม่นคักแม่นแน่พี่น้องเก่งคักเก่งแน่นะครับอาจารย์สมชายเพิ่นว่าจะปั้นช่องทวีคนเดิมให้ดังสั่นสาธุสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้ออาจารย์นะครับเอานะครับพี่น้องนะครับโชคมันก็อย่าลืมอาจารย์สมชายนะครับคาหมุกน้ำมันเพิ่นน้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อน้ำนอนน้ำชา
เว้าคักดี เว้าคักดีว่าอยู่ เว้าคักดีว่าอยู่
กาแฟค่าผงหนอกผงชูรสนะครับเอาสำหรับอาจารย์สมชายเดี๋ยวหลังจากทำคลิปเดี๋ยวมืออื่นที่โทรหาเด้ออาจารย์เด้อนะครับก็ได้ซอยคานหมูกน้ำมันซอยผงหนกชูรสเพิ่นจาก100 200 นะครับเพิ่นลงคลิปผมมานี่หลายตัวหลายงวดเข้าสุงวดแต่ว่ายังบ่ทันมีน้ำใจให้อาจารย์สมใจจักเทียให้หน่อยให้หลายอาจารย์ก็อย่าว่ากันเด้อนะครับช่องผมก็ช่องน้อยๆนะครับคืออย่างอาจารย์สมชายเห็นนั่นล่ะกันไปกันมาก็ลำบากอยู่นะครับยังบ่ทันมีตีนมีมือเป็นใดนะค่อยเป็นค่อยถูค่อยไถผมก็ขอหอยขอแขนน้ำอาจารย์คือเก่าล่ะพี่น้องเนาะเอาต่อมาก็เป็นเลขของอาจารย์เนี้ยนะครับหลวงปู่เนี้ยอยู่ทางวัดปูนพี่น้องทั้งสารคามนะครับกระแสเสียงไทยบ้านว่าแตกมา5งวดติดพี่น้อง64หลวงปู่ว่า
ผู้ใดบ่ได้เบิ่งใจสิขาด
กูให้มึงกูให้ถือ64เต็มๆหลวงปู่บอกกูว่ามึงได้พี่น้องกูให้ถือ64แต่ว่ากูสั่งเจ้ามือมันให้กูเครื่องเดียวว่าท่านว่าเอ้าหลวงปู่ให้ผมถ่ายคลิปเนี่ยมึงอย่ามาถ่ายกูเด้อกูบ่ให้ถ่ายแต่ว่ากูให้ตัวเลขมึงเอาไปลงเอาโลดท่านว่านะครับเพิ่นให้ตัวเลขมา665แล้วก็66แล้วก็56พี่น้องเขาเต็มเต็มนะครับสำหรับหลวงตาเนี่ยนะครับทั้งสารคามพี่น้องติดตามกันต่อได้พี่น้องเด้อ
โอ้คิวจะลงปอนี่เนาะ
เอาวันนี้
<coughs> มันนี่
ของคุณพ่อบันเทิงคงที่2พี่น้องเข่าที่02ตรงๆนะครับคุณพ่อบันเทิง
ว่าเถอะ
นะครับพ่อบันเทิงเข่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับหลังจากเข่ามา6งวดติดงวดที่7หลุดงวดที่8เข่างวดที่9หลุดงวดที่10เข่าที่02พี่น้องนะครับผมนับงวดได้เด้อพี่น้องเด้อ
สุดยอดเลย
นะครับสำหรับอาจารย์แดงนั่นงวดก้อนๆนั่นสักก้อนๆเข่ามา8งวดซ้อนก็มาเข่าแล้วก็มาหลุดมาเข่ามาหลุดวันนี้เลยตัดที่มาเริ่มนับหนึ่งไม่ก็เข่ามาหางวดติดพี่น้องอาจารย์แดง
เอาหนึ่งไหม
นะครับนี่กับปู่บ้านน้อยพี่น้องสำหรับหลวงปู่บ้านน้อยนะครับบ่มี2กับบ่มี7นี่หลวงปู่ว่านี่สิบ่ลงคลิปอีกพี่น้องรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ถือแท้แน่นอนหลวงปู่บ้านน้อยว่าพี่น้องนะครับบ่เว้าเด้พี่น้องเว้าน้อยๆเพิ่นเป็นคนผู้จอยเพิ่นเป็นคนผู้น้อยแต่ว่าอยากได้เงินอยู่พี่น้องไปสร้างกำแพงนะครับขาดทุนทรัพย์อยู่ฝากพี่น้อง FC ใส่บุญสุกูสุคนเด้อนะครับเพิ่นให้แนวทางมากก็คือนะครับเข้าที่02ตรงๆแม่นบ่
ว่าเถอะคือแม่น
คุณพ่อกุย เข้า 02ตรงๆเด้อพี่น้องนะครับเลขออกที่
แม่นคักเดียวเนาะ
202พี่น้อง
แม่นคักวะ
นะครับหลวงปู่บ้านน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อให้เบิดเลยสิตัว
นะครับบัดนี้ต่อมาก็อาจารย์สมหวัง
ห้อย
นะครับนี่อาจารย์สมหวังสมซื่ออีหลีพี่น้อง
สมบัง
สมหวังคักสมหวังแน่พี่น้อง
ใส่เลย
แตกที่02ตรงๆพี่น้องนะครับเด่นที่0กับ1นะครับเข่าที่02ตรงๆอาจารย์สมหวัง
เบิ่งเอาเลย สมบังเขาเลย เพิ่นบอก FC ซื้อแต่ว่าเราเป็นเพิ่นบ่ได้ซื้อแล้ว
เอา ครับเอา
ทำบุญเราว่าทำบุญแล้วว่า
มันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำพี่น้อง FC
ที่บุญท่านเนี่ยใส่เลย
พี่น้องโชคพี่น้องมันก็อย่าลืมอาจารย์สมหวังเด้อนะครับทุกๆอาจารย์แหละพี่น้องซอยกันผู้ละ100
มันแม่นยังไง
200พอมีกำลังใจเฮ็ด ตัวเลขพอมีเพิ่นมีกำลังใจ
ติดตามอาจารย์
เฮ็ดเลขให้เฮานำพี่น้องนะครับฮักกันเพียงกัน
ผู้ใดก็ติดตามเลย เบิ่งเลย
ลำพังทวีคนเดิมก็สิดูแลบ่ทั่วถึงเพราะว่าเจ้าของก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนะครับบ่คนบ่
อะไรเดี๋ยว
บ่ดีปานใดพี่น้องนะครับทวีคนเดิมกับเป็นคนส้ม
เอ้ยขันอาจารย์ทวีแข็งแรงจริง
ถ้าแข็งแรงดีคือหมู่เพิ่นนี่โอ้ยบ่ได้ว่าแล้วพี่น้อง้
เอ ย
นะครับเอาบาดนี้
คักคน ทำไมแล้วก็แข็งแรงเยอะหรอกวะ
พลาดบ่ได้ก็คือตำนาน100 ปีผีปูแหลมนะครับแต่ก่อนนี่ตำนาน100
นี่ละคน
ปีผีบักแหลม
FC เบื้องหลายนี่
นะครับพี่น้อง
แม่นนี่
มาแม่นเว้าเล่นนี่พี่น้องความจริงเด้พี่น้องนี่
แม่น
หลวงปู่วัดนั่นไปบอกผมพี่น้องไปติดตามเพียงไทบ้านถือจนบ่อยากถือแล้ว
แม่นนี่วะ เงินได้มา
บ่ถือแต่จิ้งหัวพี่น้องหลวงปู่ว่าพี่น้องเพิ่นเข้ามา 2-3 งวดแล้วผมไปติดตามงวดแรกเข้าเต็มๆไปเลยพี่น้อง
ให้ซื้อ
บัดนี้งวดต่อมาผมบ่ได้ไปติดตาม
บ่ซื้อไว้อาจารย์โกย
นะครับงวดนั้น งวดผ่านๆมาเข้าที่12ตรงๆพี่น้อง
วิ่งไป
บัดนี้งวดนี้เข้าพี่น้องเต็มเต็มพี่น้อง
ปาเนี่ย
02เนาะอาจารย์แดง
แม่นแต่อาจารย์ที่ตัดไว้
เนี่ยเห็นบ่นั่น
ตัดได้ยังสองตรงนี้เรา
02น่ะ
คุยกันแล้วบอกกันว่า
วงกลมพร้อม
นักความตัวนี้
ตำนาน100 ปีผีปูแหลมพี่น้องติดตามรอบเบิ่งน้ำกันงวดนี้สิเปลี่ยนยังไงนะครับเอาเข่ามาบ่แม่นนับบ่ถ้วนนี่พี่น้องบ่ถือตะกิ้งหัวไทบ้านเพิ่นพี่น้องเพิ่นเอาเลขภายใน4ตัวพี่น้องไปวนซื้อพี่น้อง
นักแล้ว คุยไงบ้าง ผู้ใดมามักเด็กจะไปซื้ออะไร
วนซื้อภายใน 4ตัวนี่เข่าอยู่บ่เศร้า61ก็ออก21ก็ออก
ผู้ใดติดตามบ่เงิน
60ก็ออกมาแล้วพี่น้อง
ผู้ใดติดตามบ่เงินใส่
62ก็ออกมาแล้วบัดนี้พี่น้องมันยัง02กับ06บ่ทัน
02
ปาดเถอะ
ออกพี่น้องบัดนี้ จัดเลยตัวมันออกเต็มๆ02บัดนี้ตำนาน100ปีผีปู่แหลม
ผู้ใดตั้งใจฟังผู้ใดตั้งใจเบิ่งนะ
ผู้ใดตั้งใจเบิ่งคลิปฮอดจบก็โศกประมาณซะนั่นแหละ
โอ้ย ก็แม่นเด้อ FC นี่เรียนนี่บ่มีโชควาสนาดอก
ผู้ใดเลี้ยนหน้าเลี้ยนยังได้ตัวเลขบ่ตั้งใจเบิ่งเฮา
ตัวเลขเอาตัวเลขว่าเข้าใจไหมเนาะ
บ่เห็นใจเฮา
คุณอธิบายครั้งนี้
บ่มีน้ำใจต่อซุ่มเฮาอยากได้ตัวเลขซุ่มเฮาไปซื้ออยากถือตัวเลขบ่โศกดอก
แม่น บ่นี้
เพราะว่า พร้อมที่เบิ่งตัวกำลังสิเห็นตัวเลขที่จะถือเลี้ยนนี้จ้อย
มา เรียก ดีบ่ดีถือลอตเตอรี่ที่ใส่บ่ถือลอตเตอรี่ใส่ไป
เอาบัดนี้ ไปต่อบัดนี้อาจารย์เขื่อนน้ำอูนจากสกลนครเด้ออาจารย์คนสวยทางกรุงเทพ
ปาดอาจารย์ เอา
เหตุงานทางกรุงเทพนะครับเพิ่นเป็นคนสกลนคร
คือบ่เห็นลูกเพิ่นจังซี่ลูกเพิ่นเฒ่าไปอายุเท่าไหร่
บาดนี้ เพิ่นให้มา วิ่งบน6กับ7เด้อพี่น้องนะครับ
ไม่
จับคู่ 66 พี่น้องเข่าที่66เด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งแล้วอาจารย์ทวีกันนะ มื้อนี้ฉลองกันนี่
นี่ของอาจารย์เขื่อนน้ำอูนพี่น้องแตกที่ 66พี่น้อง
โอ้ย ลืมว่าเนี่ย
นะครับนี่อาจารย์เขื่อนน้ำอูนนะครับไปเร็วจากน้อยพี่น้องเพราะว่าหลายอาจารย์14อาจารย์14สำนักที่เข่าพี่น้องนะครับต่อมากับอาจารย์สอยนะครับยายสร้อยทางอำเภอประทายทางบ้านอีลุ่มดอนมันทางบ้านขี้เหล็กพี่น้องผมบ่ได้ไปติดตามเพิ่น2
อ๋ออาจารย์
เดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อีลูกมันไปทางไหนมาโคราช
นะครับทางอีลุ่มดอนมันนะครับทาง
พี่ทั้งพี่นี่
ชุมพวงพุ่นละพี่น้องนะครับชุมพวงพี่
สารคาม
ทางเชียงพ่วง
ไม้พุ่นละพี่น้องนะครับทางอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา
อยากไปเที่ยวพยายาม FC ทุกคนเนาะ
นะครับเพิ่นให้ที่20เลขออก02พี่น้องเอาติดตามกันต่อพี่น้องนะครับขอติดสถานการณ์ทางช่องทวีคนเดิมไปได้พี่น้องเด้อ14อาจารย์14สำนักที่เข้าในครั้งนี้
ท่านกลับมานะ โอ้ครึ่งวันเนาะ
นะครับผมก็ว่ามันเข่าคักเข่าแน่เนาะพี่น้องสำนักใหญ่ๆค่ายใหญ่ๆเพิ่นบ่เข้าปานนี้เด้อพี่น้อง
พ่ออาจารย์ที่พี่ตาเสมินเนาะ
นะครับ
มาเขา
เอาต่อมาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพิ่นให้วิ่ง7กับ6พี่น้องเขาเต็มๆที่66ที่พี่น้องเด้อนะครับลงคลิปครั้งแรกของผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องนะครับวิ่งเลข6 เขาที่ 66พี่น้องนะครับ
ตะกี้คือบ่ โอ้ยบ่สู่อาจารย์กวย
เอา
ลงเต็มเว้นเว้ย
ไปต่อพี่น้องของพ่อสารคามปล่อยต่องวดเลยพี่น้องบ่ฟังผู้ใดแล้วก็เม็ดเดียวหางเดียวแล้วก็
ปาด โอ้ ได้ได้
ลงคลิปเดียวแล้วเลยได้นี่
มีเบอร์โทรเล่าวะ
บ่
เฮ็ดได้
ให้เบอร์โทรย่านคนมาเอาเลขนำบ่ซั่นเพราะว่า
บ่มีเบอร์โทรเล่าสิโทรไปหาเราได้หลายบ่
เอา คุณพ่อสารคามเป็นคนใจดีเด้อพี่น้องนะครับรถล่าปลาทางเต็มเฮียนเต็มซ่าน
แล้วปล่อย ว่าดี
นะครับคุณแม่ก็เป็นคนใจดีคุณพ่อก็ใจดี
ฮัลโหลไป พอสารคามอาจารย์แดงคิดฮอดไอ้
นะครับ ที่เพิ่นให้
ปล่อยดิ
ความอุปถัมภ์ความกับตัวเลขแนวทางให้ลูกให้หลานนะครับไปย่ำใดเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีพี่น้อง
เนี่ย ฮัลโหล คิดฮอดเล่าอยู่
นะครับเนาะนี่คือเลขของพ่อสารคามเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีเสียงเตียงซ้อนเนี่ยพี่น้องเพราะว่ากำลังขึมแล้วนะครับทางนี้กำลังเมาถือเรียกหลายกำลังเมาพี่น้องอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเป็นเจ้า มีเบอร์โทรพอสารคามบ่เนี่ยงวดหน้าไปเอาหุ่นเด้อ
นะครับอย่าป้าเว่าอาจารย์ลงคลิปอยู่
ว่าสิพยายามบ่ทุกคนนะ
เอาต่อมาพี่น้องปิดท้ายรายการนะครับคือปูผู้เวียงพี่น้องนะครับให้ต่องวดคือกันพี่น้อง
ปา
ฟันที่เกตบน
ดนะ
ฟันที่ศูนย์ล่างพี่น้องนะครับเข่าที่ 02ตรงตรงพี่น้อง
เป็นไงจ้ะว่า ผู้ใดติดตามผู้ใดบ่ติดตามบ่ได้นี่
นะครับปูผู้เวียงนี่ให้แค่6ชุด6หางเลยพี่น้องเด้อนะครับเข่าที่02 ตรงตรงพี่น้อง
เหลือกินยังไงเนาะ
นะครับนี่คือแนวทางของปู่ผู้เวียงนะครับ
แม่นดีเรื่องกับอาจารย์เก่ง
14
ป้า
อาจารย์พี่น้องนะครับที่เขาในช่องทางของทวีคนเดิมพี่น้องเนาะ
คือ เครื่องงวดเลยเครื่องงวด เป็นเนาะ
พี่น้องมากแล้วเบื้องแล้วฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อนี่คืออยู่สถานการณ์ของ
ลง ย่ำได้จะได้เบิ่ง
บ้านอาจารย์แดงนะครับหรือว่าบ้านอาจารย์โกยพี่น้องมาเกาะติดอาจารย์แดงนำกันพี่น้องแล้วอาจารย์แดงแตกที่66
ยังไงแม่นี่
เลี้ยงกันเลี้ยงกันเต็มที่ถือเรียกผู้ละ 50,000 50,000
เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเลี้ยงกันอยู่ถือเลขผู้ละ 50,000ผู้ละแสนผู้ละ200,000ผู้ละ
บางแวกถือวัดเลย
400ผู้ละ 3,000ผู้ละ 2,000 พี่น้อง
อย่าเว้าหลาย
ผู้ละ
ถือกันเบิดเด้อ
หลาย FC สิบาท
500 ผู้ละ 500
ล่ะพี่น้องนะครับเนาะ
ว่า FC บาทนี่
เอา พี่น้องเว้าหลายบ่ได้เดี๋ยวเมียเพิ่นสิว่าให้พี่น้องนะครับโปรโมทคักหลายก็บ่ดีพี่น้อง
ไม่ ยายกินว่า
นะครับแต่ว่าถืออยู่พี่น้อง
ยายเว้าหลายแล้ว
เอาตรงๆแน่ๆก็คือเพิ่นถือเลขล่ะพี่น้องนะครับเพิ่นก็ให้ 66มากถืออยู่ถือน้อยถือหลายเฮาก็บ่กล้าเว้าพี่น้องนะครับมันเป็นสิทธิ์ของเพิ่นส่วนตัวของเพิ่น
บ่ว่าดอก FC ทักมาเลย FC ทักมาเลยว่าเฮ็ดนี่
นะครับฝากพี่ฝากน้องสุขูทุกคนเด้อมักแล้วเบิ่งแล้วชมแล้วฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ให้ลูกให้หลานช่องทวีคนเดิมนำแน่
บ่หลายดอกมันสิดัง
นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่
มันสิดังคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
ใจบุญใจดีสุขูสุขคนนะครับที่เขามาติดตามรับชมและรับฟังที่ให้กำลังแรงใจลูกหลานด้วยดีมากตลอดสำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องเฮงๆปังๆนะครับติดตามอาจารย์แดงนะครับอีก
มันสิดัง เรียกเขามันนี่
2-3 มื้อด้วยพี่น้องเด้อสำหรับที่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งพี่น้อง
เรียกอาจารย์แดงมันถือตลอดไปบางนี่เนี่ย
สู้ขู่ทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ
อยากกินนะ ได้ลงมาได้จ้ะ
จากทีวีร่ำรวยแล้ว
10,000 20,000